สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูที่ ใส่มะกรูดอีกแล้วค่ะ ก็เลยพาเข้ามาเด็ดมะกรูดต้นเดิมเลยจ้า วันนี้ใช้ใบมะกรูดอ่อนนะคะ แต่วันนั้นเราใช้มะกรูดทั้งลูกนะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มจะใช้แค่ เปลือกค่ะ ไม่ใช้น้ำด้วย จะเอามาทำแกงหน่อไม้ใส่ไก่ เป็นแกงแบบโบราณนะเพื่อนๆนะคะ จริงๆแล้วแกงเนี้ยเขาจะใช้เป็น ใส่พวกหมูส้มอะค่ะ หมูส้มเนื้อส้ม เพราะว่าคนสมัยแต่ก่อนนะเนาะ ตู้เย็นมันไม่มี เขาก็จะถนอมอาหารโดยการเอา หมูเนี่ยค่ะ เข้าไปยัดไว้ในไหหน่อไม้ ก็จะ แล้วพอสัก 2-3-4 วันเขาก็จะเอาเนื้อหมูอะค่ะ มาทำแกงแบบนี้ค่ะ แม่ส้มจะโขลกพริก ไทยกระเทียมพริกค่ะ แล้วก็มาใส่กะทิแบบนี้เลยนะคะ ใส่เนื้อสัตว์ลงไปแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ดองค่ะ ชิมรสแล้วยังไม่มีความเค็มแม่ส้มก็เติม เกลือลงไป แล้วก็นี่ ผิวมะกรูดหั่นฝอยค่ะเพื่อนๆ ในระหว่างที่แม่ส้มทำเนี่ยหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ หอมแบบ น่ากินอะอร่อย มันจะเผ็ดๆร้อนๆ แล้วก็ระหว่างที่แม่ส้มขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะคะ ก็นึกอยากกินชะอมทอด แต่ว่ามันไม่มีเนาะ เหลือบไปเห็นนี่ค่ะ ดอกมะรุมแล้วก็ยอดมะรุม จะรออะไรล่ะคะเพื่อนๆ เด็ด <coughs> ขโมยข้างทางเลยค่ะ อยู่บ้านนอกก็แบบนี้เนาะ มันยังมีกระถินข้างทาง มะรุมข้างทาง สะเดาข้างทางค่ะ เอามาล้างให้สะอาดนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไป2ฟองจ้ะ ตั้งกระทะเลยใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าแม่ส้มเนี่ย จะเจียวออกมาไหม้หรือเปล่า เนาะ นี่ค่ะ ไหม้เหมือนเดิมเลย
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่ ปกติเนี่ยนะ มันต้องใส่พวกหมูส้มเนื้อส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่บ้านแม่ส้มไม่มีแล้วอยากกิน ก็เลยใช้หมูที่ไม่ได้เป็นหมักเป็นหมูส้มอย่างเงี้ยค่ะ มาทำได้เลยค่ะ แล้ววันนี้ก็มีหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้เป็นหน่อไม้ ที่เขาถนอมอาหารโดยการเอาไปต้มแล้วใช่ไหม ต้มแล้วใส่ถุงแล้วเอาไปนึ่งอะค่ะ เนี่ย อันเนี้ยแม่ส้มซื้อมากินตั้งใจจะมากินกับพริกน้ำปลาค่ะ แล้วก็มีอันนี้จ้า ไข่เจียว ไข่เจียวมะรุมค่ะ ไข่เจียวมะรุม มา หาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะคะ อยากกิน อันนี้อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ ทำง่ายด้วย ลองไปทำดูกันได้นะคะ กลืนน้ำลาย อร่อย มีแหนมด้วยค่ะ เขาเขียนไว้ว่า แหนมหม้อ แหนมหม้อเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ อยากกิน มันเหมือนแหนมปกติเนี่ยแหละค่ะ พริกน้ำปลาเป็น พริกป่นน้ำปลาแล้วก็มะนาวค่ะ ทำให้เปรี้ยวๆเลยเพื่อน ตั้งใจจะกินไข่เจียวชะอม ไม่มี กินไข่เจียวมะรุมก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวนะคะแม่ส้ม เห็นเส้นผม แกงนี้ถ้าใครไม่ชอบ ความขมของมะกรูดเยอะ อย่าไปใส่เยอะนะคะ มะรุมเอามาทอดไม่ขมนะคะ อร่อย หอม แซ่บด้วยค่ะ มีพริกป่นน้ำปลา หน่อไม้ไข่ ไม่ต้องเรียกร้องอะไรแล้วค่ะเพื่อนๆ กัดโดนหินแน่เลย แซ่บจ้ะ แม่ได้โทรหาหนูป่ะ เอาโทรศัพท์ไว้ให้ น้องแก้ม อันนี้ร้อนพริกไทยค่ะเพื่อนๆ ใส่พริกไทยเยอะมาก กินแล้ว กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหะด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ